สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ ขอเปลี่ยนมุมเป็นตรงโซฟามั่งเนาะค่ะโอเคก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็ slow นะคะสี่สิบบาทนะเราซื้อมานะคะ ก็ประมาณนี้นะ เป็นของร้านชินจูนะคะเออแล้วก็ขอโทษนะคะที่ห่างเหินกันไปนานนะคะ เพราะว่าเออมีการบ้านแบบเยอะมากเลยค่ะ ต้องไปทำต่ออีก มีทั้งภาษาไทยคณิตแล้วก็อะไรต่อมีอะไรภาษาอังกฤษอีกนะคะ ก็ค่ะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ขอโทษเลยค่ะ โอเคค่ะ นี่คือสตรอเบอรี่นะคะมาดูตำหนิเลย ตั้งแต่มันมาเลยนะคะ ก็จะมีตรงนี้ แล้วก็ตรงไหนอีกนะ เดี๋ยวหาก่อนนะ ตรงตรงใบไม้นะคะ แล้วก็ตรงสตรอเบอรี่แต่เราหาไม่เจอนะ โอเคเดี๋ยวจะไปตรงนี้นะ กล้องเรามันไม่โฟกัสก็ขอโทษเลยนะคะ โอเคก็ slow มากเลยอะ โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง โออืมโอเคนะคะ อย่าลืมกดอ่า subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ